แม่แก้วเจียวหอมแดงอยู่นะคะ นี่ค่ะ มันก็ได้ที่แล้วนะคะ ได้ที่แล้ว เหลืองเชียวค่ะ เดี๋ยวเรามาเอาออกแล้วก็เคี่ยวน้ำตาลกันเลยนะคะ
ตักหอมขึ้นแล้วแล้วแม่แก้วก็จะ
ตักหอมขึ้นแล้วก็จะเอา น้ำตาลเคี่ยวนะคะ เหลือแม่แก้วจะเอา เชื่อมมะยมต่อ น้ำอ้อยนี่นะมันจะมี น้ำตาลอ้อยนี่ค่ะ มันผลิตจากอ้อยเป็นอ้อยที่ว่าเขาเรียกอะไรนะ ที่เขากวนเองนะคะ ที่ชาวบ้านกวนเองนะ น้ำตาลก็คู่กับมดนะ มดเยอะเดี๋ยวแม่แก้วเสร็จแล้วก็จะกรองออก สีสวยมากเลย น้ำตาลอ้อย สีมันจะออกแดงๆนะ เคี่ยวไปเรื่อยๆให้เหนียวนะคะ ดูมะม่วงนะ อยู่บนเตา แม่แก้วก่อไฟตรงนี้ก็มีนะ นี่เป็น เขียวเสวยใหญ่นะ ต้นเนี้ย อันนี้มะม่วง น้ำดอกไม้ค่ะ น้ำดอกไม้กำลังแบบ กำลัง กำลังยำแล้วก็ทำน้ำปลาหวานกินแต่แม่แก้วจะไปกินมะม่วงฟ้าลั่นนะ เนี่ยมันห้อยลงมาเลยค่ะ สวัสดีนะคะ ช่องแม่แก้วสตอรี่แม่แก้วจะพา ทำน้ำปลาหวาน ไว้จิ้มมะม่วงกันนะคะแต่แต่แม่แก้วกินจะเป็นมะม่วงฟ้าลั่นที่อยู่ในสวนนะคะ วันนี้พาดูที่บ้านก่อนนะคะ นี่ไง อันนี้น้ำดอกไม้ นี่น้ำดอกไม้แม่แก้ว ตรงนี้เป็นแม่แก้วลงคลิปไปนะคะ มะม่วง ที่ออกตรงกิ่งที่เราตัดออกแล้วมันก็จะ ออกดอกออกลูกอยู่ตรงนี้ค่ะ พามาดูต้นนี้นะ ไม่เย็นแล้วยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลย ทำกับข้าวแล้วก็เลยพา พาชมมะม่วงนะคะ อันนี้เป็น เขาเรียกมะม่วง มหาชนกนะคะ พอสุกแล้วมันจะจะตรงนี้ออกแดงๆค่ะ เนี่ยค่ะ น่าทำน้ำปลาหวานจิ้มไหมล่ะคะ มาเลยค่ะเพื่อนๆมา กินกับแม่แก้วเด้อคลิปนี้แม่แก้วทำน้ำปลาหวาน ไอ้สีทอง เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูสีทองไปด้วย พันแข้งพันขาอยู่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มันดกอยู่ตรง มันดกอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยเป็นพวงเลยปีนี้ นี่ค่ะ ให้เห็นชัดๆเลยนะคะนี่ ตรงหน้าบ้านแม่แก้วเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นพวงเป็นพวงเลย นี่ค่ะอีกต้นหนึ่ง กิ่งหนึ่ง แต่แต่ปีนี้มันมันไม่ค่อยดกนะ เดี๋ยวแม่แก้วจะลงคลิปช็อตไปด้วยเดี๋ยวกลับไปดู กลับไปดูน้ำปลาหวานต่อนะคะ เดี๋ยวแม่แก้วจะเอามะม่วงทำปกด้วย เหนียวแล้วแม่แก้วก็จะยกออกนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆให้มันเหนียว ได้ที่แม่แก้วก็จะใส่ใส่กะปินะคะที่คุณแหม่มเอามาให้เนี่ย ใส่กะปิลงไปแล้วก็แม่แก้วก็จะ ไปคั่วพริกอีกทีหลังกับกุ้งนะคะแล้วก็ถั่ว ใส่กะปิลงไปประมาณนี้เนาะประมาณสองช้อนเนาะ ทำเอาไว้เยอะๆเลย ทำแล้วก็ใส่กระปุกไว้เนาะ มดจะได้ไม่ขึ้น ใส่กะปิยั่วๆเลยค่ะกะปิยั่วๆเลยนะคะ จริงก็ต้องผัดกะปิก่อนเนาะแม่แก้ว เอามาใส่ทีหลังแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ใส่หอม แก้วใส่น้ำปลา แล้วก็กะปินะคะ เนี่ยเริ่มเหนียวแล้วค่ะ ใส่หั่นพริกหั่นหัวหอมสดใส่เลย อันนี้ทำให้ สุกทุกอย่างเลย จะได้ความอร่อยเนาะ เดี๋ยวพริกสุกแล้วก็จะเอา กุ้งแห้งมาคั่วอีกนะคะ ทำกินแบบบ้านๆ มันก็เริ่มเหลืองแล้ว แก้วก็ยกลงแล้วนะคะ
กะปิกับน้ำปลา
นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่แก้วก็จะใส่หอมแดง หอมที่แม่แก้วทอดเอาไว้เลย หอมทอดนะคะ เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปเอาพริกมาใส่อีกนะคะ ตอนนี้ก็ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ทีนี้ก็ใส่พริกใส่กุ้งแห้งใส่ถั่วลงไปเลยนะคะ แค่นี้ก็ทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกน้ำปลาหวานนะคะ ใส่กะปิคุณแหม่มลงไป จะได้เข้มข้นอย่างนี้นะคะ มาค่ะ มาทานกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่แก้วจะเฉาะให้ดูนะคะ พอเราเฉาะปุ๊บมันก็จะแตกออกมาเลยนะคะ มะม่วงฟ้าลายลองชิมเลยค่ะ เพื่อนๆกรอบไหมคะ มันจะมืดแล้ว คลิปนี้แม่แก้วทำจนเย็น เหงื่อไหลใครย้อยเลย มาค่ะ ชิมเลยค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่แก้วด้วยค่ะ น้ำปลาหวานยั่วๆค่ะ อันนี้แล้วแต่เราจะชอบนะ หั่นแบบนี้ก็ได้ เฉาะแบบมีเปลือกก็ได้ แล้วก็เฉาะแบบนั้นก็ได้นะคะ เพราะ เพราะว่ามะม่วงนี้มันไม่เปรี้ยวค่ะ มันก็จะมันนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ